โอเคครับสำหรับผู้ที่ ยังไม่เข้าใจว่าเวลา ได้ยินแต่คนเขาพูดว่า โรคงูสวัดงูสวัดเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันคือยังไงมันมีอาการยังไงมันมีตอบสนองต่อภาวะทางสุขภาพอย่างไรนี่ซีเรียสนะครับคือตั้งแต่ ผมเกิดมาผม ไม่เคยประสบมาในชีวิตได้ยินแต่งูสวัดงูสวัด นี่ครับอาการที่แรกมันจะเป็นแบบ คล้ายๆว่ากล้ามเนื้ออักเสบมันจะเหมือนกับมีคนเอานิ้วเนี่ยมาจิ้มตามผิวหนัง ภายนอกแล้วมันสะเทือนถึงข้างในเป็นแบบแป๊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 บอยู่ประมาณ วันสองวันแล้วพอหลังจากนั้นมันจะมีอาการผื่นคัน ก็ไม่เชิงคัน แล้วก็จะมีตุ่ม น้ำหนอง เล็กๆรอบๆมากมายและมันจะลามเร็วมาก เนี่ยฮะอย่างตามที่เห็นในวิดีโอนี้เรียกงูสวัด หรือว่า Hello Snake ไอ้คำว่า Hello Snake เนี่ยผมพูดเล่น ก็งูสวัดก็คิดว่ามันงูสวัดดี ก็โชคดีที่ได้เป็นครับ ตอนนี้ก็มียารักษาเวลาไปหาหมอ แก้อักเสบก็ ไดโคลฟีแนค 50 มิลลิกรัม ก็มี ตัวนี้ครับแต่ตัวนี้กินมากไม่ได้นะมันทำลายไตนะ มันจะมีผลต่อไตนะ แต่ว่าเราคงไม่เป็นงูสวัดตลอดชีวิตมั้ง อาการนี้มันจะเป็นแบบประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนครับ มันขึ้นอยู่ที่ อายุของแต่ละท่านถ้าเกิดท่านมีอายุมากขึ้นตั้งแต่50ขึ้นไปเนี่ยจะหายยากหน่อย แล้วก็มียาทา อันนี้คือยาป้ายนะครับเป็นครีม ointment ที่เป็นชื่ออะไซโคเวียนะครับ ป้ายแล้วทำให้อาการผื่นแดงจะทุเลาลงนะครับและก็มีต่อมานี่คืออะไซโคเวีย เป็นชนิดเม็ด ซึ่งแพทย์จะต้องจำหน่ายให้นะครับว่า อันน้ำหนักเท่าไหร่ของท่านและก็อายุเท่าไหร่จะต้องกินเวลาเท่าไหร่สำหรับผมเนี่ยหมอสั่งมาให้ว่าให้กินทุกๆ3ชั่วโมงเริ่มกินเมื่อไหร่ก็ต้องนับไป3ชั่วโมง3ชั่วโมง3ชั่วโมงวันละ5หนนะครับจนกว่าจะหมดเนี่ยแพงมากนะครับอะไซโคเวีย เม็ดที่35 บาทนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่หมอ ยังไม่อยากจะออกตัวยาที่ให้ก็คือ อะคอกเซียอะคอกเซียนี่เป็นยาแรงมาก แก้เจ็บปวดแก้เจ็บปวดแก้อักเสบของงูสวัดโดยเฉพาะเลย ซึ่ง ในวิดีโอนี้ไม่มีนะครับอะคอกเซีย โอเคครับก็นี้เป็นวิทยาทานสำหรับ ผู้ที่ไม่เข้าใจว่างูสวัดเป็นมีรูปร่างยังไงอาการยังไงเป็นแล้วมันจะยังไงแต่ตอนนี้ มันจะเจ็บปวดมันคล้ายๆปวดแต่ไม่มีไข้นะ มันจะเจ็บปวดเหมือนกับเราจะทำให้เราล้าทำให้เรา ช้าลงเคลื่อนไหวช้าลงทำอะไรช้าลง ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิทยาทานและเป็นความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับที่ มีความข้องใจว่างูสวัดเป็นยังไง และพบกันครับขอบคุณครับ